สวัสดีครับ ผม OhmXenonRA นะครับผม วันนี้ก็จะมาส่งงานอัปเกรดนะครับ ชุด Daylight และ Projector ใน Mitsubishi Xpander คันนี้นะครับ สเต็ปแรกนะครับผมคันนี้ได้อัปเกรดติดตั้งเป็น Daylight Blue Running Light นะครับ ที่มาพร้อมระบบไฟเลี้ยว Turning ในตัวนะครับผม นี่คือสเต็ปแรกนะครับ ของชุด Daylight สเต็ปต่อมานะครับคันนี้เป็นชุด Projector นะครับผม Hella V10 แท้นะครับ มาพร้อมดีไซน์วงแหวน BMW นะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงาม และสเต็ปที่ 3 ที่อัปเกรดไปนะครับ เป็นชุด Spotlight LED Super White นะครับผมในช่องไฟตัดหมอก เดี๋ยวผมก็จะมา รีวิวนะครับ แต่ละสเต็ปของตัวที่ติดตั้งไปนะครับ ว่ามีสเต็ปอย่างไรแบบไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ สเต็ปแรกครับ on start ครับผม นี่คือสเต็ปของ Daylight ตอนแรกนะครับ เมื่อตอน start รถ Blue Running จะวิ่งทำงานนะครับ ไปชมอีกฝั่งกันครับ สเต็ปต่อมาจะเป็นของชุดโปรเจคเตอร์นะครับผม เปิดไฟหรี่ครับ เมื่อเปิดไฟหรี่นะครับ วงแหวนตัวที่โปรเจคเตอร์จะทำงานนะครับผม ทั้งสองฝั่งนะครับ เปิดไฟหรี่ครับ นี่คือดีไซน์วงแหวนนะครับผม และสิ่งสำคัญเลยต่อมาคือชุดไฟหน้านะครับผม เปิดไฟหน้าเลย อันนี้จะเป็นชุดโปรเจคเตอร์ระบบ bi-xenon นะครับผม จะให้ความสว่างด้วยชุดหลอดซีนอนและ bollard ซีนอนนะครับผม ส่วนขนาดเลนก็จะเป็นชนิดที่เรียกว่าชนิดเลน Hella เลนนะครับ ขนาดเลน 3 นิ้วแท้นะครับผม อันนี้คือสเต็ปที่2นะครับ และสเต็ปที่ 3 ต่อมา เป็นชุดไฟตัดหมอก LED Super White นะครับผม เปิดไฟเลย อันนี้คือเป็นชุดหลอด LED High Lumen นะครับผมจากทางร้านที่แถมไปให้กับชุดโปรโมชั่นในเฉพาะ Mitsubishi Xpander นะครับผมแต่ผมพาไปชมความสว่างที่แผ่นป้ายตั้งไฟกันก่อนเลยครับ นี่คือความสว่างของชุดระบบ bi-xenon นะครับ เป็น cut off นะครับ จะต้องคมตรงปรับระดับให้เส้นตรงเป็นมาตรฐานแบบนี้นะครับ เส้นตรงแนวเดียวกันพร้อมปรับระดับตั้งไฟมาตรฐานนะครับ เพื่อไม่ให้แยงตาผู้ร่วมทาง รุ่นนี้อย่างที่แจ้งไปครับจะเป็นระบบ bi-xenon ซึ่งในโปรเจคเตอร์1ลูกนะครับ จะมีทั้งไฟสูงแบบนี้นะครับ และไฟต่ำในลูกแก้วเดียวกัน เพื่อให้สามารถลูกค้ามองเห็นได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกลได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับ โอเคครับ ก็หากลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจอัปเกรดไฟหน้าเพิ่มความสว่างแบบนี้ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ผม OhmXenonRA ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ